สวัสดีครับพี่น้อง นี่ช่วงขณะนี้เวลา 4 โมงแลงแล้วครับ บรรยากาศก่อนงานมื้อหนึ่ง สิมาเบิ่งว่างัวน้อยอยู่จั่งใด เอ้า คือได้ย้ายมาผูกนี่เนาะบัดนี้ โอ้ อยู่เลยเว้ยบัดนี้ อยู่นิ่งเลย หลังจากที่มื้อวานนี้มันคือตกใจครับ วันนี้นิ่งเลยครับ ชื่อบุญรอดมานะ บ่มีตื่นเสียงดนตรีเลย ย้ายมาไว้นี่ มันย้านมันฮ้อนแดด ช่วงบ่าย ช่วงสวย ผู้ใดนี่ ผู้ใดมาล่ามงัวไว้นี่ อีหล่าล่ามงัวไว้นี่ อีหล่ามาล่ามงัวไว้นี่บ่ งัวอีหล่าบ่นี่
งัวอาจารย์โจ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น <laughs> งัวอาจารย์โจนะ นี่ครับ ว่ามันเป็นตื่นคนแหน่จักหน่อย มื้อนี้เพิ่นคุ้นชินกับสถานที่แล้ว นอนนิ่งเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทางครัวกันว่ามีหยังกิน หลังจากที่ตั้งของเสร็จแล้ว ตอนนี้รอทีมงานอาจารย์มือมิกซ์ช่างไฟเพิ่นเซตเครื่องเสียงให้ก่อน พวกมื้อแลงสิมีแมวล่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้หยังกิน
อันแม่นุ่ยเราต้มพะโล้
ต้มพะโล้ทั้งแหละ กินผัดหมี่ก่อนก็ได้
พะโล้ขาหมู
ไข่พะโล้
พะโล้ขาหมู บ่มีไข่ เพิ่นบ่ให้กินไข่ ไข่บ่มี
กินได้กินไหมครับนี่
พอกินแล้วเด้อลูก อิ่มแล้ว
เพิ่นมาผูกงัวไว้จั่งใดจั่งซั้น
อันเท่าไหร่แล้ว เพิ่นเอาผูกลามมันเอาผูกไว้ให้เรา หญ้ามันกินอยู่หั่นแล้วลูก มาเป็นเอาหญ้า เอาหญ้ามันกินแล้ว มันกินแล้วมันก็นอน
เป็นตาได้กินไป
ฮะ
เป็นตาได้กินไป
กินจั่งใดเพิ่นสิเอามาขาย เอา จกสลากไหมลูก
เอาบ่
บ่แม่นมาขายได้ตวง
เอา
เพิ่นเอามาจับฉลาก
มันมาจับสลากให้คนไปเลี้ยง โอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อเฮานี่เนี่ย เพิ่นแจกงัวแจกเสื้อแจก
ทอง
เด้
เพิ่นเอามาขาย
งัวตัวนี้เพิ่นเอามาจับสลากนี่ นี่ให้แฟนคลับ ให้พวกเพิ่นจกสลากได้
เอา ผมนึกว่าแต่งัวมาให้อาจารย์นักดนตรี
ว้าย บ่แม่นมาขาย บ่แม่นตัวงัวขายได้เลยนี่ ว่าคันอยากกินซื้อโลหนึ่ง2 โลกินบ่หมดดอก นี่ต้นชาติสิไปขายมันเพิ่นซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์
อ๋อ ซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์
โรงฆ่าสัตว์ ไถ่ชีวิตมันมา
ครับ
ขึ้นมาออกมา ปกติแล้วมันสิได้ถืกเคียด
ครับ
แต่บุญมันหลายสายยาว มันสิได้ไปคนไปนำเลี้ยงออกแม่แพร่ลูก
ก็เลยได้มาอยู่นี่ซ้ำ
มาอยู่นี่
ผมนึกว่าแต่พ่อเอามาผูกไว้แหม เพราะมันเอามาเลี้ยงกันซื่อๆ นี่
คันจังว่าบอกกันอยู่นี่ล่ะ คันผู้ใดจกสลากได้บ่อยากเลี้ยงเอามาให้พ่อ พ่อให้ดี ให้ดีคัก พ่อเดียวไปเลี้ยง พ่อบ่มีเงินอยากได้อยู่ บ่มีเงินซื้อดอก มันบ่มีเงิน แต่หาเงินซื้อกินใส่ปากก็ทั้งยาก
เกือบ 30,000 หมดเลยครับตัวนี้
มันบ้านล่ะ
ว่า 27,000
27,000 พุ่นเหรอ ตัวนี้น้อย บ่น้อยเด้ ใหญ่อยู่
งัวพันธุ์เนื้อ มันเป็นงัวพันธุ์
เนื้อ มันจะแน่นดีอยู่
งัวบักพันธุ์
เอียงก่อซาโลเล่
ซาโลเล่
เอียงก่อ
ซาโลเล่ ซาโลเล่
ซาบาเล่เฮ้ย
ซาโลเล่ โอ้ย
ที่
ซาโลเล่ พันธุ์ซาโลเล่ คันบ้านเฮาเอิ้นคืองัวไทยขี้แกน
เอา
แม่น
คือว่าจั่งซั่น
แม่น อันนั้นงัวประเทศนอกแม่น
เตี้ย
บ้านเนี่ยถ้าพันธุ์โลเล่หมู่
คือจังซุ่มบามันคือจังหยังสินะ ซื้อมันนั่นน่ะ
แม่นแต่ว่ามันตัวใหญ่ แต่ว่าหน้ามันเป็นขนอยู่ๆ จังซี่
แม่นครับ
งัวพันธุ์นี้นี่คันเลี้ยงตัวบักใหญ่ เบิ่งแต่แผ่นหลังมันโลด
มันสิเป็นงัว มันสิเป็นงัวตรง มันสิบ่มีโหนก
เบิ่งแผ่นหลังมันโลด
มันสิบ่มีโหนก
แผ่นหลังมันสิปูเอิด
มันสิเป็นงัวประเทศหยังนอตัวนี้นอ
คอมันสิตันมือ
ประเทศลาวบ่ครับ
มาหาเว้าแต่ซาโลเล่เนาะ
ซาโลเล่
ก็มาจาก
ทางเยอรมัน
ยุโรปพุ่นแล้ว แม่น
ทางยุโรป โอ้ แสดงว่าตัวนี้มาจากยุโรปเลยตัวนี้
น้ำเชื้อ น้ำเชื้อ
โอ้ น้ำเชื้อ
ประเทศยุโรป
เอามาผสมงัว
ประเทศยุโรป
แต่ว่าตัวนี้ครับเป็นโอ้ย
ลูกครึ่ง
ไปใส่กินเราไปยังมงกุฎเลย
รถจังบ่อยู่บ่เซาเนาะ จะไปขับมาขับ
ไปเรื่อยเลย ข้าจะได้วิวอยู่ซอยจะได้พอเลย ยากอีกแล้ว
บ่ได้พอสามสามนี่จอดอยู่ครับ แต่รถยังมือจะมันซื้อมาขี่
ยืนกินบ่ไหวนอนกิน แน่นอนว่าลูกสาวข่อย อีบุญรอด
งัวลูกครึ่งบ่ครับ
ว่า
แม่น มันเป็นงัว
อาจจะเป็นลูกครึ่งนั่นล่ะ
เพราะว่ามันได้น้ำเชื้อจากประเทศนอกเด้ น้ำเชื้อมันตัวนี้
อาจจะเป็นงัวแท้
หัวแต่ปีกว่าเด้เพิ่นว่า ตัวนี้
ประมาณ
มันซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์ไชตอง
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ที่แรกเพิ่นก็ไปเบิ่งนำมันทุ่งนำนาพุ่นล่ะ มันแพงโพด
โอ้ย
ตัวละ 60,000 ก็มีเนาะ
โอ้ย งัวพันธุ์เขาเจ้าเนาะ
นั่นแหล้ว
งัวผู้เฒ่าเนาะตัวนั้นเนาะ
งัวไง
อันนั้นมันพวกงัวพันธุ์ใหญ่ดิ งัวอันพวกอัน
รอบนี้แจกงัว รอบหน้าแจกหยังเนาะ
แจกช้าง
โอ้ย
ผู้ใดไปท่านมีเมีย ปัญหาเมียมาให้คนตัวรอบ
โอ้ย สิบ่ได้ซะแต่บาดเนี่ย
เจ้าได้ เจ้าเฒ่า
ว่านาแจกเมียก็สิเหมาจักหมื่นใบกูแล้วกันนะ ไม่แม่นบ่ละหมื่นใบล้านหนึ่งมันนอนหลายใบบ่ได้ บ่ได้
แจกเมียก็สิหาเมียกระเทยซะแล้วมาให้มันจังสิ
เครื่องใบก็บ่ซื้อแล้วก็ได้
เดี๋ยวอีปุ๊กมาจับสลาก พวก
แจกลูกแจกเมีย
งวดนี้เพิ่นแจกงัวแล้ว งวดหน้าเพิ่นสิแจกเมีย เพิ่นจะเอาอีปุ๊กจกสลากปะนะ จกสลากเอาอีปุกก็มีอีปวง
ว่างามคู่สิ
บ่แบบว่าเพิ่นสิแจกเมียบ่ได้บ่นี่เมียนะเพิ่นสิเอามีอีปวงกับอีปุกจกสลากได้ก็ได้แล้วเอาเลย
ซื้อบัตรไปครับ
เพิ่นบ่ขายให้คนในแม่ตวง
รุ่นงัวแหม
รุ่นงัวเพิ่นก็บ่ขาย
เอาคือว่าอยากได้งัวซั่น
เอา FC เพิ่นเด้อยู่ทางไกลเด้ ขอ FC เพิ่นอยู่ทางไกลแหม
ขอ FC เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นสิซื้อเหมาดอก
อยู่ต่างประเทศ
ว่าเพิ่นได้
หาเทียบเพิ่นได้หาเพิ่นบ่อยากเลี้ยงเพิ่นก็โอ้ยเอามาให้อาจารย์นักดนตรีให้อาจารย์หวังเลี้ยงซะนะว่าซั่นเองสิสาธุแล้ว
เพราะว่าคันมันอยู่อั่นต่างประเทศมันส่งไปบ่ได้เนาะ
โอ้ส่งไปบ่ได้ล่ะคันบ่ส่งสิ้นใส่อันอัดใส่ตู้เย็นไป <laughs> มีแต่เอาส่งไปไว้ล่ะเพิ่นก็บ่เลี้ยงดอกอยู่พุ่นมันสิไปเลี้ยงจังได๋ มันบ่มีเวลาเลี้ยงคือบ้านเฮาดอกมันก็ยากนำการนำงานเพิ่น อยู่บ้านเฮาไปแล้วมันอยู่พี้ก็ส่งข้ามขี่เครื่องบินบ่ได้ดอกงัว
แม่น
คันเพิ่นบ่เอาไปแหนบ้านเก่าเพิ่นให้พ่อให้แม่เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้าน
มันสิได้กันเองว่าคนอยู่นี่ไหม ผมว่า
คันสิแฟนคลับอยู่นี่เพิ่นอาจสิไปส่งไปให้พ่อให้แม่เพิ่น เพิ่นอยู่ใกล้อยู่นี่ล่ะ
ครับ พวกกันซื้อใบเดียวได้คือสิฟลุกคักเนาะ
โอ้ย ฟลุกแล้วเนาะ
คือดวงดีคักเนาะ
ซ้ำกับจกสลากได้สร้างแล้วเนาะ
ส่วนมากสิมีแต่ผู้เพิ่นเหมา 100 ใบ 200 ใบเนาะ
แม่น ถุงที่มันใบจักบาทคั่น
ตามหาเรื่องถุงหรอก
ไปใส่ของใส่ยา
เดี๋ยวไปเบิ่งแนวกินก่อน
อยู่ไสล่ะ
เมนูมื้อนี้พะโล้หมูว่าซั่น นี่อะ โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นไงแม่
ต้มขาหมูค่ะ
โอ้ ขนาดได้กินก็เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บอีกแล้ว
ข้าวต้มมื้อคืนบักแซ่บเนาะ
ยามใดสิบ่แซ่บ
บ่มี โอ้ เป็นน้ำตาลหรือผงชูรสเหรอ
น้ำตาล
โอ้ สุดยอดอาหาร เปื่อยๆ เนาะ กินกับข้าวฮ้อน
อย่าเป่าเด้อ
ข้าวต้มลวกลิ้นมาสองมื้อแล้วครับ หลังจากที่ว่าหันนี่ไปส่งอันอีพ่อเพิ่นอยู่โกสุม
ไปหยัง
เพิ่นไปแจกน้ำท่วมเด้
ไปกับไผ
เพิ่นให้ผมเราไปส่ง
เพิ่นไปกับไผ
บอสเพิ่นไป บัดนี้เพิ่นก็เลยคิดพ้อว่า เอ้า พ่อแหลมอยู่ไส ก็เลยให้ผมขี่รถไปส่ง พุ้นอยู่โกสุมพุ้น
เอ้า แม่นึกว่าลาวนอนอยู่ห้องเลย
บ่เด้
ผู้ใดถามก็ว่าลาวนอนกักโตอยู่ในห้อง บ่อยากให้ลาวออกมามั่วสุมพุ้น
นอนจังได๋ ผมขี่รถไปส่งมื้อหนึ่งหั่น
เอ้า ตายห่า
โอ้ย บ่ฮู้ตัวนี้ คันบ่ย่างมาบอกก็บ่ฮู้เลยตัวนี้ โอ้
ยังนึกว่าลาวนอนในห้องเลยนั่น
ซั่นแล้วคันไปหากันบ่เห็นก็สิ
บ่
โอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศ
ไปใส่
ไปพุ้นแล้วครับ นี่ครับ ข้างหลังโดม ตอนนี้ข้างๆ ลงหลังคาแล้ว ฝั่งนี้ เหลือข้างหลังกับข้างฝั่งหอพัก เบิ่งสิมุง อาจสิแล้วอยู่ดอกครับ พอได้เซาฮ่มอยู่ตลอด งัวก็ยังอยู่คือเก่า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ผมจะขอตัวไปตั้งของ เพื่อสิเฮ็ดรายการแมวล่ามื้อแลงครับผม